วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป ไม่เคยหันเห ไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปไหนก็มีเธออยู่ แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มีแม้เสียง นึกถึงเธอบอกกับฉัน ว่ามีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากเราไปจากกัน ได้ วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้าซ้ำซ้อน ผู้คนมากมายความตายใหญ่เหลือเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวน คืน
โอ้ อ่ะสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับและ
ผมสวัสดีครับ พี่น้องผมปิดพงสุด
เฮ้ย
อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ปิดพงสุด
พูดเอาเสียงธรรมดา เอี้ยตดแตกเลย
ตดแตก
ตดแตกเลยเหรอ
ผมปิดพงสุด
ปิดอ่ะ
ปิด
โอ้โห
เป็นญาติกับปูพงศิษฐ์ ปิดพงสุด
ชื่อ ปิดพงสด
ปิดพงสุด
อ่ะ เมื่อตอน เริ่มรายการ
ครับผม
นะเราก็ทำเพลงไว้อะไร
เพลงไว้อะไร
นะไม่ได้เกาะกระแสใครนะครับแต่ว่า
ครับผม
จากใจพวกเราทีมงาน TS Big Bike นะ ไว้อะไร น้อง
น้องเมลอน น้องแตงโมครับผม
แตงโมนะฮะ
น้องแตงโมนะครับ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ พวกเราสามารถทำได้
ทำได้
นะถึงแม้ทาง ทางคดีความทางอะไรเนี่ยเราไปช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราไม่มีความสามารถ
ใช่ ใช่เราไม่มีความสามารถตรงนั้น
นะฮะก็ต้องพึ่งพวกท่านๆนะเขาเรียกว่านักสืบโซเชียล
อ่า ใช่นักสืบ
นะ
โซเชียล
ยิ่งกระแสแรงเท่าไหร่ นะ ยิ่ง คือพูดง่ายๆว่าอย่าให้เงียบ
อ่า
อย่าให้เงียบ
เจาะให้ความจริงมันเผยออกมา
อย่าให้เขาตายฟรีนะ
ครับผม
ช่วยกันสืบช่วยกันหาใครมีอะไรก็
อ่า
ให้เบาะแสกันไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่
ผมมองคดีนี้ไว้อย่างนี้นะ สุดท้ายแล้วนะ คือมันจะมีเขาเรียกว่ามีโจทก์มีจำเลย
อ่า
นะ ตามรูปคดีนะ
ใช่
มีโจทก์มีจำเลยปกติคดีทั่วไป โจทก์
ใช่
ฟ้องจำเลย
ฟ้องจำเลย
นะแต่นี่ โจทก์อภัยให้ 100%
อ่าอภัยให้จำเลย
เอาแล้วใครจะฟ้องจำเลย
ใช่
ใครจะฟ้องจำเลย
ใช่
ตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
อภัยให้ 200%
ตำรวจ <laughs> อภัย200%เลย
200%
โอ้โหคราวนี้แย่แล้ว
ไอ้เหี้ยโดนอำนาจเงินเข้าไป
อืม
แม่งนะอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
ใช่
นะอย่าให้น้องตายฟรี
ครับผม
นะพวกเรา ถึงจะช่วยอะไรไม่ได้มากก็
อืม
ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ใช่
นะฮะ
อย่าให้คำบางคำที่ผมได้ยินมาทางโลกโซเชียลเขาบอกว่าเงินสามารถตัดเหล็กได้หล่นใส่หินหินยังแตกอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
นะ
ครับผม
ก็ฝากไว้
ครับผม
วันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้อยู่กับพี่ปิ๊ด
ปิดปิดพงสุด
ปิ๊ดปิ๊ดได้ไหม
ปิดปิดครับผม
ปิ๊ดปิ๊ด
ปิดปีปิดปิดปิดเป็น
นะอ่ะมาเข้าเรื่อง
ครับผม
นะวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่4คันเว้ยเฮ้ย
สี่คัน
นะ4คันที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะ คันนี้เนี่ยคันแรกเนี่ยขอบอกแล้วอุปสรรคเยอะเหลือเกิน S1000 ดาวนา ปี 16 cbr650R ปี 19 hypermotard ปี 14 และ Monster 795 ปี
12
12 นะไล่กันที่คันแรกทำไมถึงอุปสรรคเยอะคันนี้ ตอนแรกคุยราคาไว้ราคาหนึ่ง
อืม
นะพอไปถึงปุ๊บ แม่งขึ้นราคาผม
ไม่จบ
คือราคาผมทีนี้ จะวาดลวดลายแม่ไม้มวยไทยเข้าไป นะ
<laughs> แม่งขึ้นเป็นหุ้นเลย
โอ้โหสุดท้ายต้องยอมซื้อ นะเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ได้ใช่
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกงใน
เฮ้ยคนละเรื่อง
<laughs>
โคตรสวยนางฟ้านะคันนี้สภาพเทวดานางฟ้ามาเกิด
อืม
S1000rr สีดำปี 2016 สภาพรถคันนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่า
ครับ
97.89%
อืม
นะทำไมต้องมีจุดทศนิยม คุณรู้ไหม
อ่ะ
คุณรู้ไหม
ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
เออก็ไม่รู้เอามีจุดเอามีจุด
นะ อุปกรณ์ตกแต่ง ชิวหน้า
อืม
นะ ตัวอุดกระจก Evotech
Evotech
นะ เขาเรียกว่าอะไรปีก
ปีกปีกปีก
pure carbon กันล้ม นะกันล้มเครื่อง
ครับ
fairing แท้สวยเดิมทั้งคัน นะครอบเฟรมคาร์บอน
คาร์บอนครอบถัง
ครอบถัง คาร์บอน
ครับ
ไฟท้ายแต่งพร้อมไฟเลี้ยวในตัว นะท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ ทะเบียนสวย105
105
นะปิดเข้าไปยางใหม่
ครับ
นะ ไอ
ตัวตั้งโซ่
ตัวตั้งโซ่พร้อมกันล้มหลัง
ครับ
นะ พักทงพักเท้านี่ยังสวยๆเซ็นเซอร์นี่อยู่ครบ
อ่า
quick shifter ในตัว wide pipe ไทเทเนียม
อืม
ลืมบอกไปได้ไงวะ
ท่อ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 นี่เลย
wide pipe ไทเทเนียม
อืม
นะไทเทเนียมทั้งใบ
ครับ
นะปลายปาก CNC Dynamic
Dynamic
นะ คันนี้ถือว่าอยู่ในภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานจัด
อืม
นะถ้าในตลาดสภาพแบบนี้นะขายกัน5ขึ้นแน่นอน
ห้าขึ้น
เฮ้ยตอนนี้ S1000 ราคาขึ้นนะคุณรู้ยัง
ใช่อะ
S1000 ราคาขึ้นนะ
ราคาขึ้นเหรอ
ราคาขึ้น
โอ้โห
ไม่มีรถจะขายปีที่แล้วกวาดกันไปเขาเรียกว่าเท dump ราคากันไป dump ราคากันมาราคาตกผมแม่งเคยได้ปี
อ๋อ
12 13 มาที่ขาย 300,000 กว่าเป็นประวัติศาสตร์จำได้ป่ะ
อืม อืม
นะสุดท้ายปีนี้หารถไม่ได้ราคาขึ้น
หาไม่ได้ราคาไม่ขึ้น
นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่
อ๋อนี่ของแต่งอีกอย่างหนึ่งรองเท้าไนกี้
ไมล์คันนี้อยู่ที่ 10,400 โล และที่สำคัญกันสะบัดเดิมไม่มีมีกันสะบัด
14,000 ครับ
Öhlins เข้ามาแทน
Öhlins เป็น Öhlins
นะ ฟังเสียงฮะ โอ้โห
โอ้โห แม่เสียงมันน่าขี่อย่างนี้นี่เอง S1000
โคตรหล่อไปไหนใครก็มอง สาวเห็นสาวรัก แม่ไม้เห็นแม่ไม้หลง
ไม่หลง
ผู้ชายเห็นผู้ชายทัก
โอ้ยอยากเลยอ่ะ
อยากเจ็บตูด
<laughs>
อ๋อ เอาเข้าเกียร์หน่อยเข้าเกียร์ กำคัดเข้าเกียร์หน่อย เอา
ลืมขาตั้ง เอาใหม่
เอา โหเสียงมันโหดจังวะ
แม่งโหดโคตรโหดเลย
โหดอ่ะ
โหดดิ
เอา โอ้โห
อุ้ย ยิงยิงยิง
เสียงยิงแม่งโคตรสนั่นนะ
อืม
นี่ เสียงนี้เนี่ยไปขับแถวรัสเซียยูเครนไม่ได้นะ
โอ้โห
แป๊บเดียวแม่งปืนกลกาดแล้ว
<laughs>
นะเอาดับเครื่อง
แม่งยิงปุ้งปังปุ้งปัง
สภาพนางฟ้า ไร้ที่ติ
อืม
ขนาดนี้สภาพนี้นะเปิดราคาเพียง 479,000 บาทเท่านั้น
479,000 บาท
จัดไฟแนนซ์ท่วม
ท่วมเลย
ท่วม ออกรถ0 บาท
0 บาท
ดอกเบี้ยพิเศษมี
โอ้โห
นะกับสภาพแบบนี้เอาต่อไป CBR 650R LED นะ Minor Change โฉมล่าสุดนะปี
ล่าสุด
2019
ครับ
สภาพคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สภาพสวยพร้อมใช้งานไม่ชนไม่ล้มไม่แปะ นะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งก็ท่อฟู นะท่อฟูสแตนเลสไดนะจะได้ไทเทเนียมแต่ว่ามันก็ออกดำๆหน่อยปลายอาคาปลายดาบนะ Akrapovic นะครอบถังคาร์บอนชิวหน้าแต่ง
ครับ ครับ มือคลัตช์มือเบรก
ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ นะยางใหม่ขนยังอยู่ นะโซ่สเตอร์ใสกิฟ นะเซ็นเซอร์พักทงพักเท้าสวยงามนะฮะ ไมค์คันนี้อยู่ที่ 27,000 โล
27,000 เอ้ย 2,000 นะ
27,000โล
อ๋อ 27,000 โล นะ โอ้โหเอาเรื่อง
ดุดันเล้าใจ อย่าเบิ้ลเยอะเดี๋ยวโดนส้นตีนเขา นะดุดันเล้าใจสภาพนางฟ้าขนาดนี้เอาไปเพียง 219,000 บาท
219,000 บาท
นะฮะ คันต่อไปโอ้โหพระเอกของเรานานๆมาทีเว้ย
ใช่นานๆมา
ไฮเปอร์นี่นานๆได้มารีวิวที
ครับ
ถึงเวลาเผลอๆเข้าปุ๊บไปปั๊บเข้าปุ๊บไปปั๊บ
ไม่ทันรีวิวหรอก
วันนี้ไม่ตัดให้ใครเลย ผมไม่ตัดให้ใครเลยมีคนมาขอตัดผมไม่ตัดให้ใครเลย นะ hypermotard ปี 2014 นะสีแดง
ครับ
นะตัดสติกเกอร์สีขาวเข้ากันได้ดี
ขาว
slip-on นะป้าย SC Project นะทรงนี้ก็คือเข้าทรงเขาเลย
ใช่
นะ ยางหน้าหลังลอตโซ่2ใหม่ๆนะเฮ้ย ยางนี่ใหม่ๆเลยนะ
กิ๊บกิ๊บ ยางนี่กิ๊บเลย
เอกลักษณ์เขาคือโปรอาร์ม
ใช่
นะ เห็นไง ไม่ชนไม่ล้มไม่แปะไม่แอะไม่อะไรเลยนะไมค์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บ
33,000 โล service ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ไม่ต้องห่วง
โอ้โหดูเสียง เสียงนี่แบบไอ้นี่เลย โอ้ออกเป็นลูก ออกเป็นลูกเป็นลูก
ราคา 189,000 บาท
189,000 บาท
หาไม่ได้แล้วนะ
หาไม่ได้
รถหาโคตรยากนะ
motard นี่หายากมาก
เอา ต่อไป น้องเล็กสุดวันนี้เล็กสุดแต่
เล็ก
CC ไม่เล็กนะ 803 CC นะมอนเตอร์
<coughs> ไม่เล็ก
795 ปี 2012 มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นกระจกปลายแฮนด์นะ
ครับ
CRG นะบังโคลนหน้าคาร์บอน
ครับ
ปั๊มล่างกับแบมโบอยู่แล้ว
ใช่
กันล้มตรงรุ่น นะตัวอุด น้ำมันเครื่อง นะฮะท่อเดิม
ครับ
ทะเบียนจังหวัดเลย สีช้ำๆวิ้งวิ้งเงาเงา ท้ายสั้น R&G นะฮะโซ่สเตอร์
โอ้โหเป็น
ใหม่นะ RK สภาพนางฟ้า
แบบใหม่ ตัวใหม่ มือคลัตช์มือเบรก
นะ มือเบรกมือคลัตช์
ที่ปิดกระปุกน้ำมัน
ไล่ไปที่ปิดกระปุกโช้ค
ไล่ไป
นะที่สำคัญคันนี้โช้คทอง โช้คทอง
โชคทอง
นี่ไม่ได้หุ้มสติ๊กเกอร์นะ
ใช่ไม่ใช่หุ้ม
นี่งาน เขาเรียกงานอะไรงานไดเลยใช่ไหมไดทองเลย
ไดทองมา
ไมล์คันนี้อยู่ที่ 24,000 โลนะ ฟังเสียงครับ
ก็จะนุ่มๆนิดนึงท่อเดิม ก็จะนุ่มๆหน่อย ท่อเขาก็จะนุ่มๆ
โอ้โหสุดเว้ย หนักแน่นเสียงเครื่องนี่กินขาด
ใช่
นะคันนี้เปิดราคาเพียง 109,000 บาท
109,000 บาท
ไม่ลดนะห้ามต่อกูนะขายโคตรถูกนะ795 109,000 บาท
ครับ ให้
ไฮเปอร์
189,000 บาท
CBR 650R
219,000 บาท
และสุดท้ายเทพบุตรนางฟ้าโคตรพ่อโคตรแม่
ใช่
ที่จะใหม่นะคันนี้ 9,000 บาท
479,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ โอ้โหนี้คลิป
062-835-2742
12 นาทีกว่าอีกแล้ว
โอ้โห
ตัดยาวอีกแล้วทีนี้
ยาวเลย
ไปก่อน เฮ้ย ไม่หวัดดีเขาวะ หวัดดีครับ
<laughs>
หวัดดีเขาดิ
เอามอเตอร์
ไอเตอร์
ไอเตอร์
หวัดดีดิ นะไปหวัดดี